เราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็ยังแก้นิสัยนั้นไม่ได้ เรารู้สึกรู้สึกมันมันสว่างมันกับสิ่งที่ท่านพูดมา
อ่า ครับ
แล้วท่านก็พูดถึงต้นไม้ที่มันถูกค้ำไว้ด้วยด้วยต้นไม้อื่นนะต้นไม้ที่ขุดรากถอนโคนมาแล้วแล้วก็เอามาค้ำ
อ๋อเวลาเอาไปปลูกต้องมี
อ่า
ไม้ค้ำ
ใช่ใช่มันเหมือนกับเราเห็นคนบางคนว่าทำไมเขาถึงยืนด้วยตัวเองไม่ได้สักทีทำไมต้องอาศัยคนอื่นคอยค้ำอยู่เรื่อยพ่อแม่บางคนบอกโหลูกฉันเนี่ยเรียนก็สูงแต่เวลาพ่อแม่พยุงให้ลุกขึ้นยืนก็ล้มแผลพยุงลุกขึ้นยืนก็ล้มแผล เราก็เห็นว่าคนประเภทนี้มีเยอะ ถ้าหากว่าวันนี้เราทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยทำไมจะต้องช่วยเหลือแต่คนอื่นทำไมจะต้องคอยค้ำแต่คนอื่น ก็มีโอกาสค้ำกันได้ก็ค้ำเถอะนะเพราะคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะยืนได้ด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็ค้ำเท่าที่กำลังเรามี มันเหมือนกับไม้ต้นนี้ที่ตายแล้วแล้วตัดมาค้ำเนี่ยเดี๋ยวสักวันเนี่ยมันก็ผุแล้วล้มไปเมื่อเราผุแล้วล้มไปมันก็ ก็เป็นไปตามสภาพของเรา
ทีมของคุณ
ครับ
ส่วนเขาจะอยู่รอดหลังจากนี้หรือเปล่ามันก็คงเป็นเรื่องของเขาต้องใช้คำว่าอุเบกขา
พ่ายแพ้
วางเฉยไว้บ้างก็ดีพอมาเจอพระรูปนี้นี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่าอยากลองอยู่ต่อก็เลยเดินไปบอกกับคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ชอบ
อ๋อตอนเป็นตอนไม่ได้เป็นพระชอบชอบชอบกัน
อ่าชอบชอบคนคนนี้อยู่
ครับ
อ่าแล้วก็สัญญากับเขาว่าเดี๋ยวก็จะขอเขาแต่งงานนะ
หลังจากบวชหนึ่งหนึ่งพรรษา
บวชสักพรรษาแล้วก็จะขอแต่งงาน
อ๋อเหมือนในหนังเลยพระอาจารย์
ครับ โอ้มันดูโรแมนติกมาก พูดแล้วยังขนลุกเลย
ครับ
<laughs> ก็เลยเดินไปบอกเขาว่าโยมเนี่ยอาตมาเพิ่งจะเข้าโบสถ์ แล้วก็อธิษฐานใจกับพระประธานในโบสถ์ว่าจะขออยู่สักสิบพรรษา ก็ถ้ายังไม่ครบสิบปีจะยังไม่สึก
โอ้สิบปี
คอยสักสิบปีแล้วกัน เขาก็คอยนะคอยจนครบสิบปีนะแล้วเขาก็มาถามว่าหลวงพี่ครบสิบปีแล้วจะสึกเมื่อไรพระอาจารย์ก็บอกกับเขาไปว่าเนี่ยพระอาจารย์ก็เพิ่งอธิษฐานใจรอบสองขออยู่สักสิบพรรษา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยี่สิบ
ถ้า ถ้ายังไม่ครบยี่สิบพรรษาก็ยังไม่สึกเพราะยังรู้สึกว่ามันยังยังอิ่มบุญดีเหลือเกิน ก็หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ ขออนุญาตว่าเขาขอ มีครอบครัวกันแล้ว
ไปแต่งงานมีครอบครัวไป พระอาจารย์จะใช้วิธีอธิษฐานใจ เป็นเป็นช่วงเวลาเหรอครับทีละสิบทีละสิบ
ขอใช้วิธีการอธิษฐานใจเป็นช่วง
ครับ
พอรู้สึกว่าเหมือนกับคลิปอาจารย์เนี่ยคือมันมันสั้นๆแล้วรู้สึกว่ามันมันจบง่ายดีเราทำได้แล้วนะเรา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ครับ
ทำได้แล้วนะ
ครับ
ประมาณนี้แต่จะทำณปัจจุบันให้ดีที่สุด
ผมสงสัยว่าใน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 กติกาของพระสงฆ์เนี่ยการออกไปสอนเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำไหมครับ หรือเราเรียนเพื่อบรรลุอะไรบางอย่างของเราเองหรือเป็นหน้าที่ที่จะต้องสอนฆราวาสสอนคนอื่น
จุดประสงค์จริงๆก็เรียนเพื่อบรรลุนั่นแหละ
ครับ
ปฏิบัติเพื่อบรรลุนั่นแหละแล้วก็จึงจะออกไปสอน แต่ทีเนี้ยบรรลุเนี่ย
อืม
คุณจบบรรลุปหนึ่งบรรลุปสองปสามหรือว่าคุณบรรลุปริญญา
ครับ
เราเห็นคนที่กำลังจะจมน้ำตายอยู่ข้างๆแต่เราเพิ่งเรียนจบว่ายน้ำมาเราอาจจะยังว่ายน้ำไม่แข็งนัก พระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์ทนเห็นไม่ได้ที่เขาจะจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา
อืม
อาจจะต้องลงไปเสี่ยงในวิชาที่เราเรียนมาเพื่อจะช่วยดึงเขาขึ้นมา
อืม
มันเลยเป็นที่มาเหมือนกับประมาณว่า แหมปากดีเหลือเกินนะตัวเองบรรลุธรรมหรือยังมาสอนชาวบ้านเขาเราทุกท่านทราบดีว่าไม่มีใครย้อนเวลา ต่อให้หมุนเข็มนาฬิกาไปสักกี่รอบ เวลาของจริงก็กำลังเดินไปข้างหน้าอยู่ดี และต่อให้ นาฬิกาหมดถ่าน เวลาของโลกก็ยังเดินไปอย่างไม่หยุดหย่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หลายคนมักจะมาบ่นท้อและตัดพ้อว่าทำไมชีวิตฉันเกิดมาเพียงเพื่อที่จะเป็นช้อยในข้อสอบแต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคำตอบที่ถูกที่สุด ทำไมจึงไม่ถูกเขาเลือก ทั้งๆที่ก็ทำดีที่สุดแล้ว ก็จึงบอกว่าเมื่อโจทย์เขาเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดของเขาก็อย่าไปว่าเขาเลย ในภาวะที่ทุกข์ยากของคนบางคน หลายคนที่ตัดสินใจเอาหัวมุดเข้าไปในบ่วงนี้คิดว่านี่เป็นทางออก แต่ว่าจริงๆอาตมาพอลองสอดมือเข้าไป มันกลับเป็นทางเข้า ทางเข้าที่ไม่ใช่ติด ไม่ใช่ติดเพียงลำพังซะด้วยซ้ำตัวเองที่ฆ่าตัวตายก็ติด พ่อแม่หรือคนที่เรารักก็ติด เราเห็นคนที่กำลังจะจมน้ำตายอยู่ข้างๆแต่เราเพิ่งเรียนจบว่ายน้ำมาเราอาจจะยังว่ายน้ำไม่แข็งนัก พระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์ทนเห็นไม่ได้ที่เขาจะจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา
อืม
มันเลยเป็นที่มาเหมือนกับประมาณว่า แหมปากดีเหลือเกินนะตัวเองบรรลุธรรมหรือยังมาสอนชาวบ้านเขา
ครับ
คือถ้ารอให้บรรลุเป็นพระอรหันต์จริงๆบางทีเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าชาตินี้จะมีโอกาสไหม
ครับ
งั้นวันนี้มีโอกาสประคองกันว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ก็ประคองกันเถอะ
ผมถามกลับไปกลไกที่พระอาจารย์บอกทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พระอาจารย์มองภาพรวมของสังคมตอนนี้เป็นอย่างไรสภาพจมน้ำที่พระอาจารย์เห็นทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้คนกำลังจมกับความทุกข์ในเกือบทุกจะทุกมิติเลยนะ
ครับ
พระอาจารย์ว่ามองเห็นชัดที่สุดคือคนมีความทุกข์เพราะว่าไม่มีเงินทอง แต่ลืมมองไปว่าจริงๆแล้วเราเนี่ย มี มีวัตถุดิบที่เป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดีกว่าที่สุดก็คือความสุขในใจ
ครับ
แต่สังคมก็เลยมุ่งไปในเรื่องของว่า เอาโลโก้ของความมีชีวิตมาวัดคือว่า
ทีมของคุณพ่าย
มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แม้แต่การสวดมนต์นะบางทีไหว้พระสวดมนต์พนมมือไปนะยังมีการสวดมนต์แล้วโชว์แหวนด้วยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ก็เลยกลายเป็นว่าความทุกข์ของคนคือ ต้องการที่จะ เติมเต็มหาในเรื่องของเงินทองเสียจนลืมสุขที่แท้จริงคือใจ
พอพระอาจารย์เลือกใช้วิธีของโซเชียลที่เคยปฏิเสธ มีความเปลี่ยนแปลงวิธีสอนอะไรอย่างไรบ้างไหมครับ
ทีมของคุณพ่าย
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะเพียงแต่ว่าเริ่มต้นนับหนึ่งคือใจเรายอมรับมันให้ได้ว่า ตอนนี้เราต้องใช้โซเชียลมีเดียแล้วนะในการช่วยเผยแผ่อีกช่องทางหนึ่งแต่ว่า
ครับ
เราจะใช้ยังไงให้รูปลักษณ์ และสมณะสารูปของเรายังดู
พระกับโลกโซเชียลท่านมีความ
มัน
กติกาหรืออะไรไหม
บอบบางมากเลย มันกำแพงกั้นกำแพงบางๆกั้นอยู่จริงๆเลย
บอบบางใช่ไหม ครับ
ในช่วงปีแรกที่ทำโซเชียล ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่มีคอมเมนต์ตำหนิเข้ามาเยอะ
พระอาจารย์ทำไงครับ
พระอาจารย์ตั้งใจไว้เลยว่า จะพยายามใช้ความเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกับรายการเจาะใจเงี้ยเราอยู่กันกับสังคมมาจนแบบทุกคนคิดว่ารายการเจาะใจจะต้องอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดกาลแล้วนะ
คงจะ
ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าที่เป็นมาเราก็รักษาระดับความเสมอต้นเสมอปลายพระอาจารย์ก็ใช้หลักของโอวาทธรรมข้อ
ไม่ไม่ ครับ
หนึ่งเรียบร้อย สำรวมสองก็คือเสมอต้นเสมอปลายตอนเช้าเจ็ดโมง คนจะต้องเห็นเราแล้วแล้วก็กลางคืนคือสองทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นการ ไลฟ์สดในการนำโยมสวดมนต์
คือปกติถ้าเราคิดภาพในโลกโซเชียลว่าบุคคลใดอยากเป็นที่เด่นดังอยากเป็นที่รู้จักเขาจะต้องสร้าง สร้างอะไรบางอย่างที่คนต้องมาดู
ใช่
ตลกหรือจะเฮฮาหรือจะมีอะไรสักอย่างที่มันมันไปในทิศทางที่ไม่เหมาะกับพระ แต่ท่านยืนยันว่าท่านจะไม่ต้องการการโด่งดังจากการแบบที่เขาใช้ในโลกโซเชียล
ถ้าจะบอกว่าไม่ต้องการ ความมีชื่อเสียงเพื่อที่จะให้คนรู้จักเนี่ย คงตอบแบบนั้นไม่ได้ มันหนีไม่พ้นเรื่องต้องการที่จะให้เขารู้จัก
อืม
เมื่อคนรู้จักแล้วเดี๋ยวเขาจะได้เสพธรรมะจากเราไปเขาจะได้สื่อธรรมะจากเราไป
ครับ
ด้วยการที่นำเสนอในคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะดูแปลกตากว่าเขานิดนึง เช่นยกตัวอย่างสักเรื่องนึงนะเช่นเรื่องความไม่ประมาทเนี่ยพระอาจารย์นั่งรถไปพระอาจารย์ก็ขอเจริญพรวันนี้อาตมานั่งรถไปกรุงเทพ